คิดอยู่ผู้เดียว นั่งคิดอยู่หม่องละ 7 มื้อพี่น้อง นั่งคิดอยู่หม่องละ 7 มื้อ มืนตาอยู่หั่น บ่ได้หลับตา นอนก็บ่ได้นอน นั่งเบิ่งมันอยู่หั่น บาดนี้มื้อต่อมาก็เบิ่งอีก เบิ่งไปเบิ่งมา เบิ่งหลายหม่องหลายที่ เบิ่งหม่องละเจ็ดบ่อน จั่งได้เกิดปัญญาตัวนี้ขึ้นมา โอ้ย ว่าซั่น ตะกี้เจ้าไปลี้อยู่ไส ข้อยค้นหามา 240,000 อสงไขยปลายแสนมหากัปปี ข้อยจั่งได้ฮู้จักว่าบุญมันอยู่ในนี่ ปัญญามันก็อยู่ในนี่ พระพุทธเจ้าก็ละมาคิดเบิ่งพี่น้อง มาคิดเบิ่งแล้วเพิ่นก็เลยเห็นอกเห็นใจเด้อพี่น้องชาวไร่ชาวนา เทิงบิดามารดาผู้เลี้ยงมา เฮ็ดจั่งใดเขาเหล่านั้นจั่งสิเกิดปัญญา เฮ็ดจั่งใดเขาเหล่านั้นจั่งสิฮู้ในสภาวะความเป็นจริงอันเกิดขึ้น มาคิดใส่ไผ คิดใส่อาจารย์เจ้าของที่เคยเว้าเคยว่า ถ้าเฮาได้ฮู้จักกับสภาวะของคุณธรรมมื้อใด เฮาสิมาเว้ามาคุยให้กับอาจารย์ฟัง แต่พอมานั่งหน่อยหนึ่งบาดนี้ ญาณมันเกิดขึ้น ญาณมันเกิดขึ้นก็เลยเกิดความเข้าใจพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่า โอ้ยเนาะ ว่าซั่น อาจารย์เฮาก็ไปแล้ว ล่วงแล้ว ว่าซั่น ตายแล้ว ว่าซั่น มาคิดเบิ่งบาดนี้ คิดเบิ่งไผอีก คิดเบิ่งซุมที่เคยต้มน้ำให้อาบ ต้มน้ำให้กิน โอ้ ยังหึงแท้ซุมนั้นก็ดี ว่าซั่น กว่าเฮาสิไปฮอดไปถึงนี่มันเป็นจั่งใด ว่าซั่น นั่งไปนั่งมาไปยืนอีกหม่องใหม่อีก บาดที่นี่ก็เลยคิดเห็นว่าแม่ แม่ แม่ แม่ออกมา ว้า ว่าซั่น แม่เฮาอยู่ไส ว่าซั่น ที่แรกเข้าใจว่าเป็นนางนมผู้เลี้ยงต่อ มาชำเลืองเบิ่ง บัดนี้มาคิดเบิ่ง เลยฮู้จักว่ามันบ่แม่นแม่เจ้าของ แม่ผู้ให้กำเนิดเกิดขึ้นมาอยู่ไสนอ ว่าซั่น นั่งไปนั่งมาเกิดปัญญาทันทีพี่น้อง เกิดสละ เกิดสละทันทีบาด เป็นแสงไฟเป็นปัญญาส่องเยื้องให้ฮู้ให้เห็น ตัวแม่เฮาอยู่พุ้นตั๊ว ว่าซั่น อยู่ชั้นดาวดึงส์พุ้น เฮ็ดจั่งใด ว่าซั่น เพิ่นตายแต่ยามเหิง ก็เลยมาพิจารณาเบิ่ง ก็เลยฮู้จักว่าแม่เจ้าของตาย นมก็บ่ทันได้ดูดซ้ำพี่น้องเอ้ย ดูดนมก็บ่ทันได้เป็น แม่ก็ตาย ก็เลยเห็นแม่นั่นพาลูกน้อง พาบริวาร หาชมหาดมดอกไม้อยู่บ่ยาบ่เซา ลาวก็เลยว่าเฮาสิเอาหยังว่าซั่น ไปฝากไปต้อน สิเอาหยังไปให้ เสียผ้าจีวรก็ย้านลาวห่มบ่เป็น คันสิเอาแนวอื่นก็ย้านลาวกินบ่ได้ เพราะมันบ่คือเมืองมนุษย์ ลาวก็เลยมาคิดขึ้นว่า เอาหยังไปฝากน้อ นั่งไปนั่งมา ก็เลยมาคิดพ้อพี่น้อง คิดพ้อบุญ คิดพ้อบุญที่เฮาทำ คิดฮอดปัญญาที่เขาสิได้รับ โอ้ อยู่นี่บ่ ว่าซั่น พระพุทธเจ้าว่า พอเกิดความเข้าใจแล้ว เห็นแล้วว่าเฮาจะต้องไปเว้าให้แม่เฮาฟัง ก็เลยมานึกขึ้นได้ ก็เลยมานั่งพี่น้อง พอมานั่งแล้วก็เข้าฌาน เข้าสมาธิ ภาษาบ้านเฮาว่าเข้าสมาธิ เพิ่นก็ขยับขยายกายทิพย์ออกพี่น้อง ให้หลุดปื๊ดออกไปจากกายหยาบ มึงสิตายตากแดดก็ซ่างมึง มึงสิเป็นแนวใด แมงวันสิตอมมดสิกัดก็ซ่างแม่มึง เดี๋ยวกูไปซะก่อนนะ พระพุทธเจ้าแล้วว่า ในขณะที่ไปเทศน์ให้พุทธมารดาฟัง เพิ่นก็ไปถามไปเว้าได้พี่น้อง ไปถามไปเว้าแล้วก็ คนทั้งหลายเหล่านั้นบ่เคยได้ยินจักเทื่อคำว่าบุญ คำว่าบุญบ่เคยได้ยินจักเทื่อ สนใจอย่างแฮงเลยบัดนี้ เทิงแม่เทิงข้าทาสบริวาร บ่เคยได้ยินจักเทื่อคำว่าปัญญา คือความรู้ บ่จัก เพราะบ่มีไผสอน บ่มีไผเฮียนให้ พอมาคิดขึ้นได้ บ้า ว่าซั่น แม่นตั๊วนี่เนาะ ว่าซั่น พระพุทธเจ้าไปเว้าอยู่ เว้าถึงปานใดพี่น้อง เพิ่นเว้าน่ะ กุศลาธัมมา หลายปานใดบัดนี้ 7 มื้อพุ้นใดพี่น้อง เว้าสองคำนี่ 7 มื้อ พอแม่เพิ่นกับข้าทาสบริวารเกิดความเข้าใจในสองประโยค ก็เลยกลับลงมา กลับลงมา น้องชายเพิ่นพระอานนท์นั่งเฝ้าตากแดดอยู่ โอ้ย ว่าซั่น จักไปทางใด หายใจก็บ่หายใจ ว่าซั่น เบิดนั่นแหละบาดนี้ ว่าซั่น กูสิไปบอกไผเด้ล่ะวะ สิไปบอกชาวเมืองกบิลพัสดุ์ หรือสิไปบอกชาวเมืองสาวัตถี หรือ